ค่ะเห็ดผักหวานไข่มดแดงค่ะแกงไข่มดแดงเป็นผักหวานเด้อค่ะ
เอาทานอะไรเพิ่มไหมทุกวันได้นะครับ รับอะไรดี มีหลายอย่างเลยจ้า
เราจะมาเอากระเจี๊ยบด้วย
10 บาท20 บาทเลยครับ ครับ
ของหวานเหรอคะ นะคะตักนะลูกนะ ได้จะตักผักให้ลูก ไม่ใส่รองเท้าเลย เดินไหมลูก
หืม
ควรจะได้ของหวานพอก่อน คุณอยากได้ของหวาน
ของหวานเหรอใครจะกินนิชาหรือว่าแม่นา หรือว่าจะซื้อพ่อกินหรอ
เชื่อใครกิน
เราเดินดูก่อนเราไม่ได้มานานแล้วต้องเดินดูก่อน
นานมากแล้วพอ เป็นตลาดที่แม่มา
เขาเรียกว่าตลาดบุกเบิกใช่ไหมนะบุกเบิก
เดินได้แล้วค่ะ เดินไหม เอาหนูไปกินอะไร เอา
ไก่หนึ่งไก่
อันนี้ไม่มีหอยแครงเลย
หอยแครงเหรอ ผ่านมาแล้วหรือเปล่า สุดหรือยังสุดแล้ว วันนี้ ของเล่นไม่มาเหรอลูกยังไม่เจอของเล่นนิชาเลยนี่ไงหอยแครงนี่นะกินไหม แม่กินหอยแครงไหม
ลวกฟรีนะครับ
หอยแครงโลนึงจ้า
ลวกสุกไหมครับ
ก็จะขอ
ไป วันนี้ฝนตกมันก็เลยเป็น แฉะนิดหนึ่งลูกคนน้อยถ้าฝนไม่ตกคนอาจจะเยอะ ไป
เลือกก่อนได้ครับ ข้าวเหนียว10 บาทครับ
ไม่อยากกินข้าวจีไหม เอาของไม่เอา
พี่ประกันจากค่าจีเหรอ
ก็เอาอยู่
แม่เดี๋ยวแม่เอายำโกน
เป้าไหน
แม่กระเป๋านี้ใคร
เดี๋ยวปิดนี่ก่อน สั่งหรือยังคะ
สั่งแล้ว
สั่งแล้วยำ
ยำรวม
ยำรวม
สั่งแล้วค่ะ
คือมาถือมาเถอะ
ไม่ไปกินไหนเนื้อย่าง
เขาไปกินหนึ่ง เขาไอ้ไปกิน
พอยัง
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเนาะโอเค เรียบร้อย
น้องซื้อจักบาท
3 4 10
น้องซื้อ 35 ของ65
เอาอะไรลูกเอาช้อน
ลูกต้องยกมือขึ้นยังสิแบ่ง
ช้อนหรืออะไร
นี่ให้น้องไปตามหาลูก
พอแล้ว
โอเคพอแล้วเดี๋ยว
อยากเอาช้อน
เอาช้อนด้วยเดี๋ยวก็ได้ลูกเดี๋ยวก็ได้
อันนี้เหรอ
กระเป๋ามีแล้วบอก เลยเลย
มาขวดนม
เอาไหมมึงก็ไปเป็นเพื่อนกูไง
ยายไปเป็นก
เป็นเพื่อนนี่อยาก
5 บาท10 บาท
เลือกเลยลูกถึงไหมถึงไหมให้พ่ออุ้มไหม พ่ออุ้ม
มวยผู้ภาพไปแล้ว ตา
พอแล้วเหรอแม่นา กินไม่หมดแล้ว เยอะแล้ว นี่ไงกุ้ง เอาไหม อาหารทะเลอยู่นี่
แม่เอา
นี่ปลาหมึก
ได้ไหม
จากเลือดไม่จากเลือดจากเลือด
เอาไว้70 บาท มัน280ครับเอา270ครับ
ไม่กันมาให้ไอ้เมียอะไรให้ออกบ้านเนี่ย ผัดไทยนะจ๊ะ 10 บาททุกชิ้นครับ10 บาทครับ
ของหวานน้อง ไม่เอาแล้ว
สุดๆแล้วลูก
ผักมีไหม
ไม่น่าได้ครบหรือยัง
ผัก
ผักเอาอีกไหม
ผักต้องเอาผัก
ดูก่อนดูก่อนก่อนที่จะซื้อให้ดูก่อน
ไม่
พอยัง
ไม่หอยแครงไหมมันต้องมีผักสลัด
อ๋ออยู่กับยายเหลือไหมล่ะผักหรือจะเอาเพิ่ม
3 อย่าง 50ครับรวมได้เลยนะครับ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมอีกไหมกระเจี๊ยบเอากระเจี๊ยบ
เอากระเจี๊ยบอยากกิน
กระเจี๊ยบเหลืออยู่4 ถุงนะครับ
โอเค
4-5 ถุงนะครับเหลือ
เอาถุงหนึ่ง
อย่างเดียวครับ20 บาท อะไรดีครับผมดูก่อนได้จ้า
เลือกได้นะคะเกี๊ยวเย็นทาร์ตไข่จ้าชิ้นละ10 บาท10 บาท
10 บาทครับ
เลื่อนได้ทุน
หมดจังเด้อ
โอ้ยเอาสองค่ะ
พอได้แล้วลูก
เอาอีกไหมจะอะไรอีกไหม
ไปไปไป
พอแล้ว
มืดแล้วมืดแล้ว
มันมืดแม่ฝน
ไปเสร็จแล้วค่ะกิน อันนี้ปลา
เอาไก่ไหมลูกเอาไก่
ปลาทอดกับปีกไก่ทอดหรือเปล่า ทอดแล้ว เอาไปหมกไหมนี่ให้ยายหมกให้ตาหมกไหม
อะไร
หวกหรือเปล่า ใช่หมกหวกไหมนี่ เอาไหม เอา
ยาผักหวานใส่ไข่
ให้ ไปโอเค พอแล้วลูก จริงจริงพอยัง ไปกลับกันเถอะ
ให้แม่ก็ถ่ายรูปเหรออันนี้ชา
หนึ่ง
กินข้าวอ่ะ
ฮะ
กินข้าวข้าวจี่เนาะ โอเค
1 2 3 bye bye เลยลูก
บ๊ายบายค่ะ